ล้างมือ ไม่ใช่ล้างมือได้จริงไหม
ล้างความขี้กากออกไป ขอด้วย ล้างความขี้กาก Thank you ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในตีนและลำคอ พอแล้ว รอนานจัง 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตร30 10 20 30 40 10 20 30 40
ว้าว มึงบอกว่าไปเปียกว่าโอ้ยมึงเปียกเลย
ผมชอบขึ้นรถ ผมชอบขึ้นเรือ ผมชอบขึ้นเหนือ ผมชอบลงลิฟต์10 20 30 40 10 20 30 40ผมช่วยคนจน ผมช่วยคนรวยมาช่วยผมด้วย ผมติดอยู่ในลิฟต์10 20 30 40 10 20 30 40ผม
เหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นคนจน มึงทายเพลงนะ เดี๋ยวกูจะร้องเพลงให้มึงฟังนะ อะไรนะ แป๊บนึงนะกำลังคิดอยู่ เพลงนั้นนะ ว้าว
แบนลาวิลเลย
พ่อมึงอะ ไม่ต้องแบนไฮยาเตะกูจะเล่นเอง เฮ้ย กูไม่เล่นปลา
เอาไปได้ทำเหี้ยอะไร
กูไม่ได้ตั้งแต่แรกกูกดยกเลิก เอาไงอะ มึงเลือกของมึงไปก่อนเลยเพื่อน
กูเลิกก่อนทำไมอ่ะกูไม่ใช่เลนกู เออแล้ว ทำไงเนี่ย มึงกดแรกกับมันทำไม
กดผิด <laughs>
ดินมัวบินมัว เฮ้ยชาติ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 นำโด่งอะไรมึงเห็นปะ4,000 ต่อ 1,000 เดียวนะ
มึงเอาอะไรมาเพื่อนแบททริกเหรอ
อ๋อ แอด
กูใส่เป็นเต่าทองมาเดิมกว่า
แอดตูดโอเควู้วู้พิชาติ
ออกทารอนมาก่อนดีกว่า เจอเคส
เจอไม่นานไม่นานเอเอ วากาวากาเอเอ
สาธุขอให้เกมไม่เละเทะเหมือนเกมที่แล้ว
อัศวินยังมีคนกล้าเรียกมันไปอีกเหรอ <laughs> กูไม่เห็นใครจะใช้ชีวิตดีเลย กูเดินสบายอย่างกับหัวจะล้มแตกตาย เออสสกทมคืองงมากเลยอีพลังประชารัฐได้ได้ยังไง
รอเลี้ยวสวยมาก
ไหน กระโปรง
มึงว่าเขาทำไม มันสวย นี่คู่กันเลยกูกับรอเลี้ยวเนี่ย
เราเรียกที่ไหนเอาฟิกเกอร์ไปโอ้โห
<laughs> เพิ่มจังหวะในการริง ไปเขาอุตส่าห์ใจดี เดี๋ยวกูเดินเลนให้ถูกด้วย
ไม่เชื่อมาดูมิจิสิ
<laughs>
อยากรู้เหมือนกันว่า <laughs> ชาติไปเป็นแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
อย่าว่าเพื่อน
โอ้ วายอีไอริมึงพลาดแล้ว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  มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วเออมา เออ เฮ้ยทำไมมันนี่แล้วล่ะ <laughs> มันเร็วสองแล้วล่ะ มันเคคีปไอ้เหี้ยมันหลอกกูมันตีกันเองอยู่ตะกี้มันอยู่ดีมันเคคีป โอ้ยอีดอกมึงเคคีปไปเลย
มันได้อ่ะ มันได้อ่ะ
กูจะเอาตัดเลือดใส่มึง มันเอามังกรไปแล้วแน่เลยอ่ะโอ้
เงาคลิปกูไปหมดเลยเหรอ กูโกรธนะ
เอ้ยรัดมังกรเว้ยกูชนะแล้วไอ้เหี้ย <laughs>
เกี่ยวมา
หลี
ไม่เกี่ยววะ
หลีเกี่ยวหวด
ไม่ได้วะ มีหน้า
โอ้ยอีเหี้ยอีเหี้ยมันลุมขี้ลุมเออขี้ลุมอีขี้ลุมอีพวกขี้ลุม
กูยังไม่เวลสี่กูยังบวกไม่ได้ใจเย็นๆ
ขอดูดเลือดหน่อยค่ะไอ้ย่าเพื่อนไม่ช่วยกูเลย อ๋ออยู่ด้านล่างกันสี่คนไอ้เหี้ยกูโดนลุม
ไม่เป็นไรข้างล่างไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ขี้ลุมไอ้เหี้ย โอ้โห คุณชัชชาติ
มันยืนกดดัน
เข้าแล้วว่ะ รอฉันหน่อย เอาไปไหนแล้วอ๋อละลายไปแล้ว มาดิ โอ้ยอีดอกมาตอนเหี้ยนี่มันทันไหมมันทันไหม ทัศนคติดีนะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างหัวแม่มัน มันได้ออบเจกต์ทุกอันเลย
ระวังทางระวังทางระวังระวัง เออลิงกากจริงไอ้เหี้ย
มึงรู้ได้ไงอ่ะทีมนู้นอ่ะ
<laughs> มันน่าจะลงแรงมาด้วยกันกับตาที่เร็ว
<laughs> มัจฉาพิโรธแล้วมึงไปเลยโอ้ยอีดอกโดนอยู่โดนอยู่
ปาโกรธอะปายุทธโกรธสมหน้า
เออ เป็นไงล่ะฟิกเกอร์อันติไอ้เหี้ย อันติฟิกเกอร์ไอ้เหี้ย
มีหน้าอย่าเดิน
อันติ
ฝ่าอันตินันตยาดิ ซานิดมาซานิดมาไอ้เฮียสวยจังวะรอเลี้ยว ว้าวลำระบำไห้ด้วยกู
เออก็คือเดี๋ยวสักพักไหก็จะไปตีคนรอบข้าง
ทุกคนรีบมานะเราคิดถึง มาแล้วนู่นนะมันมาจริงมันคิดถึงลิง
เดี๋ยวคอยดูไอ้นี้จะแพ้กูเพราะกูจะเอา
ตุเย่ไปซะ
กระโปรงคลุมหัวมัน
<laughs> กระโปรงกีบดอกไม้เลย
<laughs> ขนนกอะไรเนี่ย
เอาเราคนนกเรา
เออ มึงมามึงมามึงมา มาสิ
มันมามันมามันมา กวกทารอนก่อนท่องไว้ออกทารอน แป๊บหนึ่งนะ
อยากได้ตัดเลือดเร็วเว้ยเอ้ยมามามา
ขายคลิขายคลิ
โอ้ยแย่เราเลี้ยวสู้ๆนะ <laughs> เฮ้ยเราเลี้ยวไอ้แย่เราเลี้ยว
โดนเข้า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 
เราเลี้ยวสุขขิดในวันที่ดีแล้วมึงเอ้ย ฉันขอโทษเราเลี้ยวฉันทำเต็มที่แล้ว ส่งยี่อะไร
ไม่ตายว่ะเอาป้อมก็ได้
อันนี้อยู่นี่แน่เลยอ่ะเออฉันโดนชานิดแน่เลยฉันโดนชานิดแน่เลย
สู้ๆนอนล่างได้
รู้ตัวก็ยังแบบยังอยู่แล้วเขามาตีได้เนาะ
มือ
เออสงสาร
อ้าวนกไม่ตายไอ้ควาย
<laughs> อุ้ยย้อนมาแล้วย้อนมาแล้วย้อนโง่ย้อนโง่แล้วโง่แล้วโง่แล้ว
มึงสอรอเลยเพื่อนกูกำลังไป
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเช็ครีบก่อนเลนโอ้ยแรงจัง ดอก
จัดการมันไอ้เหี้ย
เออเอามันให้หมดเลยเอามันให้หมดเลยมาในถิ่นกูคือมึงตาย เข้าไปเลยเข้าเลยเข้าไปเลยนั่นน่ะตีมันสิโอ้ย <laughs>
<laughs>
โอ้ยหยุดตีกูไอ้คลิปโง่ เอาเหี้ยเลยล่าไม่มีใครเชียร์แล้ว
เอาลงไปแล้วลงไปแล้ว
รีบแล้วรีบอยู่รีบอยู่รีบตีอยู่ ขอบคุณรอเลี้ยวมากนะคะที่สนับสนุนในครั้งนี้
โอ้ no มาแล้วมีน่า
ไม่มีใครมาเลยนะ นะเราเลี้ยวฉันอยากไปตัดคลิปเธอจังเลยเดี๋ยวฉันเดินตัดคลิปป่ามาเลย ไอริหายน่าจะโยนเกมไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยอีสานนี่อยู่กับกู เฮ้ยอันติว้าวใส่กูเอ้ยมึงมาดิมึงเข้ามาในป้อมดิไอ้เหี้ยไม่แน่นี่หว่า ขี้งกนี่หว่าไม่ต้องถอยทำมาเหมือนในห่างเหินเย็นชา
<laughs> เพลงอะไรวะ
เอ้า เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นงานเลยที่ฉันจะมายืมเงิน
เอาเหรอ <laughs>
เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนะไม่ให้รอให้จะหดถอย
ไอ้เหี้ยไม่โดนใครหรอก ยิงดักไว้ให้รู้ว่าอย่าเดินมานะ
โอ้ยอีดอกตีมันสิ
ป้อมแกแตกแน่ มึงไม่มีที่ยืนอยู่ในสังคมจัดการมันรอเลี้ยว
กลางกลางไอ้กลาง ไม่ใช่เรื่องดีแล้วกลางโดน
ลงไปโลด ลงไปโลด
หนึ่งกับสานิทแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
เอาคนก่อนเอาคีปอยู่แล้วกู
กูอยากได้คนมากคนวิ่งหนีไปนู่นแล้วมึง
รอเลี้ยวกลับไปกลางเลย กูจะอยู่บน อยู่ตรงนี้ที่ฉันอยู่
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ ให้นานกว่า
โอ้ยกระสุนกูอย่าไปยิงชาวบ้านเขา จัดการมัน
ให้นานกว่าที่เคย
เดินให้ช้าลงกว่านี้
ก็คือโดนสโลว์นั่นเองเฮ้ยอย่าเว้ยมันมึงมานู่นแล้ว
ตัดแล้วตัดแล้ว โอ้ยกูอยู่คนเดียว
แป๊บนึงกูต้องไปกันไอรี
Oh no I'm doing attack ยังไม่ตุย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 
อย่า โอ้ยป้อมแตกไอ้เหี้ย ไอ้อาทิตย์กูเป็นบ้าโอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรล่างล่างล่างได้อยู่ เอ้ยบนได้อยู่ เอ้ยกลางได้อยู่
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูจะกดตีแม่งไปกดแต่แถบไปขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
<laughs>
โอ้ย ยืมหมดไหนยืมเปิดเพลงฟังหน่อยดิ โอ้260,000โอ้โห โอ้โหโหดว่ะท่านชาติ คะแนนไม่มีใครถึงแสนเนี่ย เขา260,000แล้ว เร็วเว้ย เดี๋ยวดูบนให้ เฮ้ยยอนอยู่คนเดียวยอนต้องโดนล้วงแล้ว ไหนยอน โอ้ไปนู่นแล้วอีดอกไก่วิ่งเร็วจังวะ
<laughs> มีหน้าสั่งถอยว่ากูก็ถอยนะ ไปเคลียร์คีมานะ นอนมาดันพากูดันป้อมกลางหน่อย
โอ้ยไม่ได้ปล่อยเลย
โอ้ไม่ได้ละ
ปล่อยเลยไม่ต้องไปอยากได้อะไรของมันเด็ดขาด ฉันโดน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 ด้วย
ไม่นะมึงโดนลุมโซมของกูเอาดาร์กก่อนได้ไหม กูยิงช่วย
โอ้ มันอติใส่กูกันใหญ่เลยมึงแต่กูอติสวน
กูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยทุกคน
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยทุกไม่เอ้ย
มาแล้ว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 
กูหมดอนาคตเลย มึงบอกมาแล้วกูเลยลองเช็ค minimap ดูเดี๋ยวตีของกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เมื่อไรมึงได้ assist มึงได้ assist
ป้ามันเป็นใครวะ <laughs> โอ้ ได้ไหมมีคนเยอะเหมือนกันนะนี่
ผลักมันเข้าไปดิไม่เอาก็เอาโบนะ
มีแดงไม่บี้
maybe
เข้ามาเลย
<laughs> ใจเย็น กำลังไปกำลังไป <laughs> กำลังไปกูยืนตีบับแดงอยู่
โอ้มันไม่เห็นเราเลย
<laughs> โชว์ขาอวบๆสิ
พุ่งเข้าไปเลย
เฮ้ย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 
มีป้อมนั้นต้องโดนแล้วไหม ยังไงสิ มาสิ เอ้ยเสียงลีน่าจังเลยก็ลีน่าจังนี่หว่า ก็ไอ้รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยกูจำได้เลย ไอ้ว่าเสียงมันลีน่าจังจังเลยอ๋อลีน่าจัง เฮ้ยได้ <laughs> ลุงเอาเคสบ้าไปแล้ว ว้ายจะตายห่า
กูตีป้อมอย่างเดียวกูไม่สนหีแต่อะไรแล้ว
ก็สายเดียวกับกู เอาแล้วมึงไปตีไอริทำไมอะไอริตายเลย
<laughs> เย้
ใครเสียงมันน่าจังจังเลย
ตาเปิดเพลงหนึ่งนะ โอ้กูต้องได้ MVP แล้วไอ้มึงเป็นมึงมะเนี่ยมึงได้มะเนี่ย
ไม่กูไม่ได้หรอกกูไม่ได้เข้าไป
โอ้รอเลี้ยวสวยว่ะ
กล้าคนนี้ดีกว่านี้เยอะ
<laughs> กูลงคลิปนี้ระวังมึงโดนคนลงไอ้เหี้ย
ลงนมเฮียอะไร
<laughs>